สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการดีเดย์วาไรตี้นะฮะในช่วงของทิวากรเซ็นเตอร์กับผมทิวากรสงวนพวกผู้ทรงคุณวุฒิด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สำนักงานวัฒนธรรมอำเภอเมืองลพบุรีแน่นอนที่สุดนะครับว่าวันนี้รายการของเรานั้นจะพาท่านนะครับมาอยู่ในช่วงของเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช 2555 นะฮะปีแห่งความสุขนะฮะปีแห่งเสียงหัวเราะนะฮะเพราะว่า 555 นะฮะแหมจะหัวเราะให้ท่านได้ฟังก็กลัวว่าจะตกใจกันซะเปล่านะฮะเอาเป็นว่าวันนี้นะครับทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนะครับจะสวัสดีปีใหม่ให้กับชาวจังหวัดลพบุรีทุกท่านนะครับโดยท่านพจน์ศรีเข้มวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีซึ่งวันนี้ผมจะพาท่านไป3สถานที่ด้วยกันนะครับซึ่งจะสวัสดีปีใหม่กันกับวัฒนธรรมไทยนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สภาวัฒนธรรมตำบล โคกกระเทียมนะครับนำโดยท่านณฤทธิ์สืบโถพงศ์นะฮะซึ่งท่านเป็นประธานสภาวัฒนธรรมตำบล โคกกระเทียมนะครับนอกจากนั้นท่านยังเป็นประธาน ศูนย์วัฒนธรรมไทยสายยานชุมชนตำบลโคกกระเทียมอีกด้วยนะครับเราก็จะพาท่านไปที่ พิพิธภัณฑ์ไทยเบิ้งนะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลโคกสลุงนำโดยท่านประทีปอ่อนสลุงประธานสายใยชุมชนตำบลโคกสลุงนะครับแล้วก็ที่สุดท้ายที่เราจะพาท่านนะครับไปสวัสดีปีใหม่ในวันนี้นะครับกับวัฒนธรรมไทยของเรานะครับวัฒนธรรมไทยในรูปแบบต่างๆนั่นก็คือที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนตำบลบางขันหมากนะครับ ซึ่ง นำโดยพระปัญญาวุฒิโกนะครับซึ่งท่านเป็นประธานศูนย์สายใยชุมชนตำบลบางขันหมากแล้วก็ท่านยังเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอัมพวันอีกด้วยนะครับซึ่งทั้ง3ที่นั้นเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านเครือข่ายวัฒนธรรมระดับตำบลนะครับทั้ง3ที่เลยไม่ว่าจะเป็นที่ตำบลโคกกระเทียมตำบลโคกสลุงแล้วก็ตำบลบางขันหมากนะครับแต่ก่อนที่จะไปสวัสดีปีใหม่กับทั้ง3ที่นะครับเราไปพบกับท่านพจน์ศรีเข้มวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีกันก่อน
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2555 นี้ กระผมขอส่งความสุขและความปรารถนาดี มายังพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีที่เคารพทุกท่าน และในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ กระผมขอถือโอกาสอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดบันดาลประทานพร ให้ท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ รวมทั้งประกอบสัมมาอาชีพ ประสบผลสำเร็จ และครอบครัวมีความสุขมีความเจริญตลอดปีพุทธศักราช 2555 และตลอดไปด้วยเทอญ
คันแม่นว่าโอ้ นอ คอยจิขอยอมึงไว้ หลวงพ่อสมศรีองค์ใหญ่ เจ้าเอ้ย ผมอยู่หัวเอ้ยเป็นดอกไม้ ใส่ในท้องเป็นธูปเทียนทอง มือทั้งสองก็ใส่ก่อนพนม นิ้ว
บางครั้งก็
ได้ยินเสียงปีเอ้ยให้จะวิ่งมาแห้ง
เออไงหน้าแต่
ได้ยินเสียงแขน ให้จะวิ่งมา ตอง ให้เจ้าย้อนใส่แขน ให้เจ้าแฝนปลายแขน อย่าให้พลาดก่อนไป ใด โอ้นอนนี่ก็พอสอ54ก็ผ่านมาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้พอสอ55คอยจะขอเหอพร ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ก็ขอให้สบายดี เจ้า ต่อไปนี้เนาะนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นเนาะพี่น้องเอ้ย นอนตื่นก็ได้เงินแสน เจ้าเอ้ย อย่าให้สู่ขาดแคลน ให้เถินทองเต็ม บ้าน สะก่อน คันว่าเห็นดีแล้วขาวหน้าจังต่อก่อน เจ้าหักเออ ถ้าลำยาวแล้วมันจะต้องส่งนะ
อ้าวโอเค แม่
ต้องโอแล้วโอแล้วนี่
เออ
โอ้น้อยบ่าวสองกองเอ้ย ถามข้าวเจ้าก็มีเมียหรือว่าบ่อายเอ้ย หรือว่ามีแต่สู้เมียซ้อนหักบ่มี โอ้น้อ <coughs> มันจะไอแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวไปปิดของที่นะ
ขันพี่เจ้ามีเมียแล้ว คอยกะยาอยู่ซ้อนนอนนำคือที่อุ่นทนอายเอ้ย น้ำหลอดพื้นเจอกี่ใส่ไทยดัก ป่าบินบน น้องกี่ใส่ใส่ไป ไหม ขันแม่นได้บ่ได้ก็ตามแต่เจอป่า นี่อายเอ้ย ขาโตใด กะจิกินโต นั้น ไปบ่อายเอ้ยไปอยู่บ้านน้องยามมื้อเช้าให้บายข้าวเหนียวยามมื้อแลงให้อายเที่ยวอายเอ้ย ขันไม่อายอยู่บ่ได้ก็จังตาวเมื่อคืนอายหักเอ้ย โอ้ยจังใดน้อยจะได้กินข้าวห่วมผ้า กินปลาซ้ำห่วมถ้วยอายเอ้ย เฮ็ดจังใดน้อยจะได้กินกล้วยห่วมหวี กินปีซ้ำห่วมกาบ เป็นใดน้อยจะได้อาบน้ำห่วมคอนนอนนำซ้ำห่วมห้อง เป็นใดน้อยจะได้แตะต่อยต้องนอนกิ้งเม่นหยอกกัน ได้หักเออ เอาลงมาก่อน คันว่าเห็นดีแล้วขาวหน้าจังต่อก่อน เจ้าหักเออ น้อยบ่าวสองกองเอ้ย ถามข่าวเจ้าก็มีเมียหรือว่าบ่อายเอ้ย หรือว่ามีแต่สู้เมียซ้อนหักบ่มี โอ้น้อ ขันพี่เจ้ามีเมียแล้ว คอยกะยาอยู่ซ้อนนอนนำคือที่อุ่นทนอายเอ้ย น้ำบอดพื้นเจอกี่ใส่ไทยดัก ป่าบินบน น้องกี่ใส่ใส่ไป ไหม ขันแม่นใดบ่ได้ก็ตามแต่เจอป่า นี่อายเอ้ย ขาโตใด กะจิกินโต นั้น ไปบ่อายเอ้ยไปอยู่บ้านน้องยามมื้อเช้าให้บายข้าวเหนียวยามมื้อแลงให้อายเที่ยวอายเอ้ย ขันไม่อายอยู่บ่ได้ก็จังตาวเมื่อคืนอายหักเอ้ย โอ้ยจังใดน้อยจะได้กินข้าวห่วมผ้า กินปลาซ้ำห่วมถ้วยอายเอ้ย เฮ็ดจังใดน้อยจะได้กินกล้วยห่วมหวี กินปีซ้ำห่วมกาบ เป็นใดน้อยจะได้อาบน้ำห่วมคอนนอนนำซ้ำห่วมห้อง เป็นใดน้อยจะได้แตะต่อยต้องนอนกิ้งเม่นหยอกกัน อายหักเอ่ย
เอ่ย ปุ่มเด็ด ทางดอง ให้พี่น้องมีแต่ช่อง เอ้ย นี่ทางดี จะได้มีทุกข์ ให้สุขทีละมีแต่ทางโด่งก็งามเอ้ยทางดัง ใจพรหมดทุกคนไม่ค่อยเฟื่องคอยฟูให้สดับรับรู้พอตาลอยคอยฟังตาลอยคอยฟังไม่ค่อยรำคอยฟ้อนไม่ใช่จะคอยนอน คอยฝันขอให้ท่านประเสริฐจะพูดจาปราศัยไอ้สิ่งที่ไม่อยากได้อยากเข้ามาประสบ ทั้งโรคาพยาพะ ก็เลยละอย่าได้พบโจรภัยวาตภัยอาคีภัยอุทกภัยก็ขออย่าได้ ผ่าน
เบียมหาสะทอง เอวองหาวตาว พาปอนเมียปอนมีบานมัว ปากกะลอยตัวนี้ปากกะกิปากกะยัวกลนเยกะลัวกลนเยกะฟ้าเชิญมากะเนียชันทำลานกะเนียแตะดามิรา ไป ปากกะมัน แกตะกไป
เอวังปาทนังโหตุ ขอคุณพระอวยให้ท่านทั้งหลาย นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสน คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ทองได้ทอง เห็นหน้าขอให้เขารัก พูดอะไรให้เขาเชื่อถือ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำมาหากินมั่งมีสีสุข มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ขอให้ถึงทุกท่านเทอญเนี่ยเงินนะอาว
ท่านผู้ชมครับ ปีใหม่นี้นะครับ ปีมังกรทองนะฮะปีพุทธศักราช 2555 นะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกันมากๆและหวังว่าวันนี้รายการของเรานะครับคงส่งมอบนะครับสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคำอวยพรจากหลายๆสถานที่จากผู้ใหญ่จาก พ่อเฒ่าแม่แก่ต่างๆหลายๆท่านนะครับในวันนี้ทั้ง3ตำบล3ชุมชน3เครือข่ายนะครับวันนี้ผมขอบคุณนะครับไปยังพี่บังออนมงคลนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมอำเภอเมืองลพบุรีรวมไปถึง พี่ปุ๊นะครับสุรสิทธิ์ชัยสนามด้วยนะครับวันนี้ที่ สรรสร้างความสุขให้กับทุกท่านส่งมอบรอยยิ้ม นะครับแล้วก็คำอวยพรต่างๆในวันขึ้นปีใหม่ให้กับท่านพบกับผมนะครับทิวากรสงวนพวก นะครับผู้ทรงคุณวุฒิด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อำเภอเมืองลพบุรีได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ